ย โอ้ย
กับกูสักยกดิ
เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
มาดิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายซะไอ้เหี้ยตายซะ
เออ
เป็นไงมั่นอาการเป็นไงมั่น
เออ เออพอจะดีขึ้นแล้วครับคุณหมอขอบคุณมากครับที่ดูแลผม
ได้ข่าวว่าโดนต่อยคางมานี่ขอดูคางหน่อยได้ไหม
โอ้ยได้ครับได้เนี่ยครับคาง
อืมแบนเถื่อนขนาดนี้ไม่เป็นไรได้ไงล่ะ
โอ้ย
แต่ ก็เดี๋ยวก็หายแหละแค่โดนฉีดยานิดหน่อย
ดีขึ้นแล้วครับ เอ้ยไม่เอาไม่เอาหมอเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมั้งครับผมไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคหมอไปก็ได้หมอไปแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยปวดคอมากครับโอเคครับโอเคครับ
อ๋อ มีคนมาเยี่ยมเยอะ
โอเคครับเฮ้ย นอนสักหน่อยดีกว่าเว้ย แม่ง เออใครมาวะ เออเอาครู ดีครับเอ้ยเดี๋ยวครูปิดประตูเออครูปิดแล้ว
เอาดีดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออสวัสดีครับครู
แป้งเป็นเธอเป็นไงบ้าง ครับ
ดีขึ้นแล้วครับครู
เธอ โอเคเธอไปโดนอะไรมา
ผมหกล้มครับ
โอเค
ผมแบบซุ่มซ่ามไปหน่อย
อืมโอเคนั้นกูไปก่อนนะกูติดธุระ
โอเคครับ
หายไวๆนะแป้ง
ครับผมครับเฮ้ยใครมองข้างหน้าแย่วะ โอ้ยจะนอนโว้ยหลบไปหน่อยหลบไปหน่อยพวกนั้นน่ะ แม่ง หลบไปหน่อยโว้ยเอ้ย ใครมาวะ
โอ้ย
ไอ้ต้าเอ้าโอ้โหเอ้าผอ.
เอาใครตายเหรอเอาสวัสดี เอามีคนมาเยี่ยมเยอะเลยอะเป็นไรเหรอมีข่าวมามี
ผมหกล้มนิดหน่อยครับ ไม่มีอะไรครับ
เอาเหรอ
ผอ.
โอ้ยซุ่มซ่ามจริงเลยอ่ะเอาน้ำมาฝาก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
กินด้วย อ่ะหายไวแล้วกันโชคดีโชคดี
โอ้ย โอเคครับผมครับโอ้ยงมโอ้ยอร่อยจริงเลยน้ำอะไรวะเนี่ยดีเอ้ยแก้ววิเศษแก้วไม่แตกโยนแล้วไม่แตก ไว้ตรงนั้นแหละใครมาหาเราคนต่อไปวะเนี่ยเมื่อไหร่ต้าจะใครเปิดประตูเล่นอะ ไอ เวฟ
กูมาสมน้ำมึงเฉย
เอา
เพิ่งรักทำเองเองนักไอ้โง่
เฮ้ยไอ้นี่
ปิงก็ปิงอยู่แล้วมึงมาปิงเดี๋ยวตอนนี้
เฮ้ยอย่าให้กูลุกไปต่อยมึงได้นะแม่งไอ้นี่แม่งเรื่องมาก เอ้า
สวัสดี เอาขนมมาฝาก
เอ้า น้ำตาลใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ยขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวนะ
ฮะ
มาใกล้เราหน่อยดิ อ้าวโอ้โห อะไรวะแม่งเอ้ยโอเคงำ เอ้า ไอ้ต้าเอ้าไม่ใช่
ก็ เคยนะครับสำหรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้า
นะครับวันนี้ เฉาก๊วยไทยบางราวของเรานะครับ
เฮ้ย
ก็ได้บริการท่านพ่อแม่พี่น้อง
ให้เราทำอะไร ให้ทำทำไมเอาทำอะไรให้ทำอะไรไม่เอาเอาคืนไป
ครับ สำหรับท่านเดินทางไป
โอ้ ยเหม็น โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
กินเฉาก๊วย
เฮ้ยเฮ้ยห้ามขายเฉาก๊วยในโรงเรียนเฮ้ยเฮ้ยออกไปเลยไอ้พวกนี้
ของเรานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยใคร
อะไรวะเนี่ย
ใครมันจุดไฟเนี่ย
โอ้ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรครับหมอไม่มีอะไรครับเฮ้ยไอ้ต้าไอ้ต้านอนเลย
โอ้
ต้าใช่วะ เอา
เอ้าไปโดนต่อยมาเจ็บไหมวะ
เจ็บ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 มากเลย
เนี่ยเอาของมาให้กัญชาลองใช้ดู
เอ้ ยไม่เอาไม่เอาคืนไปเอาคืนไป
ใช้ได้อยู่
เอาคืนไปไม่เอา
ก็พบกันเช่นเคย
โอ้อะไรวะ
ไม่เอา
สำหรับท่านที่
โอ้ยเอ้ยใครขายอะไรเฉาก๊วยกูจะนอนใครขายจะบอกเอ้ยมึงไปบอกข้างนอกหน่อยดิ
กูอุตส่าห์เอามาให้ดู
ของเรา
ว่าเดี๋ยวขายเฉาก๊วยกู
เออ
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่
จะนอนบอกข้างนอก
โอเคโอเค
พี่น้อง
ไปบอกอย่างนี้เลย
โอเคโอเค
อากาศร้อน
เอ้ยใครขายกล้วยวะเฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้ยไอ้ต้าน่าจะมาแล้วล่ะ คนต่อไปแน่นอนเลยต้าแน่นอน เอาเฮ้ยเอาต้าเอาไม่ใช่
เราเอาของมาฝาก นี่
โอ้โอ้โหโอ้โหคมมาก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเธอเข้ามาก่อนเธอชื่ออะไรนะ
หือ ว่า
เธอชื่อแคลร์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วเธอสนใจจะแคร์เราบ้างไหมอะ
ไม่
ไม่นะ ไอ้ต้าต้องการไอ้ต้าอย่างนี้เลย เอ้ยไอ้ต้าแน่นอนเอ้ยไอ้ต้ามาแล้วไอ้ต้า ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนเออปิดประตูก่อนไอ้พวกนั้นจะเข้ามาล็อกประตูล็อกประตูเออเปิดไม่ได้ละ เออไอ้ต้ากูขอโทษนะเว้ย กูไม่น่าทำงั้นเลยว่ะแม่งกูผิดเองอะ
อืม เรื่องมันผ่านมาแล้วแก้อะไรไม่ได้หรอก
เออ มึงยังโกรธกูอยู่ไหมเนี่ย
โกรธจนลืมแล้ว
เออ
อืม
เรายังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมได้ใช่ไหมอะ
อืม
เออเดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังแล้วกันนะว่าห้องแฟกมันเรียนอะไรบ้างอะ
อืม
เออขอบคุณที่ยังมาหากันนะเว้ย
อืม
เออโอเค
ก่อนไปขอชิ้นหนึ่งหิว
อ้าว
ขอบคุณมากไปละ
เอานำของแคร์ไม่นะของแคร์
เจอกัน งอมงอมงอม
ไม่ เออเออ เป็นไรวะเนี่ย เนี่ยจะพามาดูเนี่ยไอ้ต้าว่าเขาเรียนอะไรกัน
ช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก
ช้ากระตุกเออนี่ห้องสมุด The Fact เว้ย คือ
Library the fuck
The Fact Fuck อะไรล่ะวะโท
อ๋อแฟกนะแฟกนะแฟกนะ อืม
แม่
Library the facted แปลว่าอะไรวะ
ห้องสมุดของห้องแฟกไงเราใช่ไหม
ไหนห้องไหนไม่เห็นมีคำว่า room
จะมาไหมสรุปจะมาไหม
เออ ไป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 
วะโท เนี่ยคือจะพามาดูเว้ยว่าเขาอะ เรียนอะไรกันไม่ใช่เรียนอะไรกันเขาเรียกว่า คือครูแม่งให้การบ้านมาเว้ยไอ้ครูปอมอะ เออโอ้ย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 โควิดเป็นเนี้ยอันนี้มันห้องอะไรวะอ๋อ
อืม
หาก่อน
อืม อยู่ไหน
อ๋ออันนี้นี่อันนี้เล่มหนึ่ง หาตรงนี้ต่อ อันนี้อีกเล่มหนึ่งถือไว้ก่อนนะ อีกสองเล่ม นี้อีก อยู่ไหนวะนะเออฝากถือหน่อยฝากถือหน่อยหาอยู่เอาไปเอาไป โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ การบ้านแม่งก็แบบนี้นะ โอ้ย หมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะที่หาเนี่ยหมดแล้วหนังสือ
หนังสืออะไรเนี่ย
ก็ หนังสือการบ้านไงเอามาทำการบ้านของคลาสอ่ะ
หึ ใช่เหรอวะ
เออใช่ดิไม่เชื่อ
หนังสือเวทมนต์เนี่ยนะ
ก็ คลาสที่กูเรียนมัน เหมือนเวทมนต์จริงๆนะเว้ย กูเนี่ยมึงต้องเชื่อกูนะ
เอ้ย โรงเรียนไหนเขาสอนเวทมนต์ถามจริง
เอาก็ที่นี่แหละ ก็มัน
หืม
จริงๆ กูพูดไงวะมันก็ กูต้องมาหาเนี่ยมันบอกอะไรเขาบอกให้หาตัวตนของตัวเองอ่ะ
กูคิดมึงตั้งใจเรียนขึ้นนะเนี่ย
เออมึง ชิก็มึงไม่อยู่ห้องแฟกนี่หว่า
มึงไม่อยากเรียนมึงก็บอกกูดิ
มึงไม่อยู่ห้องแฟกมึงไม่เข้าใจกูหรอกนะ
แปลง
เออ
มึงย้ายไปอยู่กับมึงรถอยู่กับพวกสลามเหล่านี้เหรอวะ
ไอ้เวฟมึงจะเสือกอะไรด้วย
มึงอะไรเสือกแฟต
มันก็ไม่ใช่เรื่องของมึงว่ะฮะ มึงจะห้ามมันกูทำไมอ่ะเรื่องของกูดิ อะไรของมึงฮะไอ ชินไอ้สัตว์มาดิเอ้ย แค่นี้ล้มเหรอ ฮะอ่อนแอนะวะ
ไอ้ใจเย็นไอ้ใจเย็น
ฮะ เฮ้ย
ใจเย็นเย็นดิ
เฮ้ยนักเรียนทำอะไรกันอะ
เอ้ย
ไปห้องปกครองซะ
เฮ้ย ไม่แล้วเพื่อนง่วงครับ
เอ้ยนักเรียน
มึงหุบปากนะไม่งั้นกูฆ่ามึงตายนะ เพื่อนง่วงเฉยครับ
เออ
ตามครูไปห้องปกครองซะ
เอ้ยไปทำไมอะครูเออ
เพื่อนง่วงเฉยครับ
ตาเอ้ยแม่ง ไม่น่าเลยวะ
เนี่ยครับเพื่อนหลับอยู่มาดูครับนี่ครับเพื่อนหลับอยู่เพื่อนง่วงครับ
นะครับ
เอาจริงๆครับครู
ไปห้องพยาบาลไป
อะ
เฮ้ยก็เขาบอกว่าเขาหลับอยู่
สองคนไปห้องพยาบาลซะเอ้ยทุยไปห้องปกครองซะ
<laughs> เอ้า ครูเล่นมุกเหรอเฮ้ยคุณนี่ครูเล่นมุกไปหมดเลยเนี่ยโอ้
อ๋อครูมึนครูมึนครูมึนโทษโทษโทษไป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 
เอาเราเฮ้ยเราหนีไหมเราหนีไหม เรียงไงดีวะ
อะไรนะ
เอ้ยเปล่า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 ครับเปล่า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 ครับ โถ่เอ้ยต้ามึงนี่นะ เนี่ยมึงแม่งโอ้
เดี๋ยวมึงรอดูกู
อ่ะฮะดูอยู่
นำทางเลยครับ
อ่ะครับครับนำเลยครับนำ
ห้องเรียนไหนนะ
นั่นนะครับ
เฮ้ยไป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 
ไปแล้วเจอกู
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับที่คอยจัดการเรื่องนี้ให้นะครับเดี๋ยวที่เหลือผมก็จัดการเองครับ
ไม่ต้องยุ่ง ฉันคิดบทลงโทษเอาไว้แล้ว งั้นเอากักบริเวณสัก1 สัปดาห์ละกัน
แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุอะครับ
ฉันเป็นครูปกครองนะ เธอไม่ต้องยุ่งหรอก
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของเด็กแฟรงค์นะครับยังไงผมก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
งั้นเด็กนักเรียนแฟกไปได้ ส่วนเธอ ก็อยู่ตรงนี้ก่อน เธอต้องรับบทลงโทษไป2 เท่านะ โดยการพักการเรียน
แต่ครูครับมันก็ไม่ยุติธรรมหรือเปล่าครับที่มาสั่งพักกันเลยเพื่อนผมอ่ะ
เด็กแฟกกำลังถามหาความยุติธรรมให้กับเด็กห้องธรรมดางั้นเหรอ
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าผมอยู่ห้องไหนอ่ะ มันจะเกี่ยวได้ไงอ่ะผมก็ทำเพื่อนผมก็ทำเนี่ยมันก็ต้องพักการเรียนทั้งคู่นี่ครับ
ไอ้เหี้ย
เออ
สะใจมากใช่ไหม ที่มึงมาช่วยเด็กห้องทำลายของกูอะ
เชื่อเรามึงเนี่ย อะไรของมึงวะ กูก็ไม่ได้ช่วยวะกูก็มันก็เป็นความถูกผิดปกติอะ
สันดานมึงอ่ะกูรู้ดีอ่ะ
เชี่ยของมึงอีกวะมึงลุกมานี่ดิ ทำไมวะกูอยู่ ห้องแฟกแล้วมึงจะตัดเพื่อนกู ฮะ
ถึงว่า ทำไมเว็บถึงรู้จักชื่อมึง
ทำไมอ่ะแล้วมันแปลกตรงไหนรู้จักอ่ะ
ก็มึงหวังพึ่งมันไง
กูไม่ได้หวังพึ่งมันหวังพึ่งมันอะไร
ตอนแรกมึงทำมันอึดอัด แต่หลังๆมา ก็มาเกาะคนอื่น
เกาะคนอื่นมึงกำลังว่ากูเหรอว่ากูเกาะมึงอ่ะ
เออกูกำลังว่า
กูเกาะมึงยังไงกูว่าเพื่อนมึงเนี่ย เกาะมึงไงวะ
มึงหลอกใช้กูจนกูหมดประโยชน์มึงก็ไปก่อยเวฟต่อตอนแรกก็เห็นไม่อยากเข้าห้องแฟกนะแต่ตอนนี้ อยากเข้าเป็นตัวสัน
เชี่ยเอ้ย
มาดิอ่ะ
มึง
มึงก็ก่อกูไปหลายสัตว์ฮะ
เอ้าไอ้เฮียอะไรมึงอ่ะมึงก็อย่างนี้แหละมึงก็เป็นของมึงอย่างนี้แหละไอ้ของมึงมึงก็เป็นของมึงอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ไอ้ของมึงนะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น หยุดหยุดหยุด
มึงก็แค่หลอกใช้กูนั่นแหละ
เลย หยุดเลยนักเรียนหยุด
งั้นมึงกับกู ก็เริ่มเพื่อนกันเลยไหมไม่ต้องมายุ่งกันอีก
หยุดเลยนักเรียนนักเรียน
เออเอาดิ ไม่
มานี่มานี่ผอครับคนนี้ชื่อวสุธรหรือชื่อเล่นเขาชื่อเวฟครับเป็นนักเรียนคนแรกที่รู้ศักยภาพของตัวเองก็คือสัมผัสคอมระยะไกลครับท่าน
งั้นแสดงว่าตอนนี้พวกเด็กๆกำลังแอบฟังเราอยู่สินะ สวัสดีนักเรียนทุกคน